สวัสดีสมาชิกเพจดูดวง by Prinnie นะคะ และท่านที่ติดตามใน YouTube Channel ทุกท่านนะคะ ในเดือนนี้วันที่ 23 กุมภาพันธ์นะคะ อาจารย์ปรินนี่เปิดสอนสำหรับท่านที่มีความสนใจนะคะ อยากจะเป็นนักพยากรณ์ไพ่มืออาชีพนะคะ จะมีการสอนไพ่เซตที่เรียกว่า Rider Waite นะคะ ถ้าสมมติว่าท่านสนใจอยากที่จะเข้ามาถามข้อมูลนะคะ สามารถแอดไลน์ได้นะคะ ในลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้นะคะ จะเป็นการเรียนวันเดียวนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์ ตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 โมงเย็นนะคะ ท่านอยู่ต่างประเทศก็สามารถเรียนได้นะคะ เราจะเรียนออนไลน์กัน ถ้าสนใจก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีเดือนกุมภาพันธ์นะคะสำหรับชาวลัคนาและราศีกุม หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 มกราคม ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ เดือนนี้เป็นเดือนคล้ายเดือนเกิดนะคะ ก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาและราศีกุมมีความสุขมากๆนะคะ ในวันคล้ายวันเกิดในปีนี้ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะสำหรับในเดือนนี้นะคะก็จะมีปรากฏการณ์มากมายนะคะที่เกิดขึ้นในเรือนเกิดของคุณเริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ 29 เมษายนแล้วนะคะนิวมูนในราศีกุม และตามมาด้วยนะฟูลมูนในราศีสิงห์ซึ่งเป็นเรือนตรงข้ามของคุณ เพราะฉะนั้นพลังงานก็น่าจะมีอิทธิพลถึงคุณโดยตรงนะคะ ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีกุมด้วยนะคะ และตามมาด้วยดาวพฤหัสนะคะที่อยู่ในราศีธาตุลมเหมือนกัน เดินหน้าในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ส่งผลทำให้เกิดความสำเร็จนะคะในเรื่องของการงาน จะเห็นว่ามีไพ่แห่งชัยชนะเกิดขึ้นด้วยในเดือนนี้นะคะเขาเรียกว่า victory card หมายถึงนะความสำเร็จที่จะมาถึงเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะหรือว่าหลายท่านไปเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ต่างๆนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่ารอคอยความล่าช้านะคะอุปสรรคนะคะต่างๆ คิดว่าทุกอย่างน่าจะไปข้างหน้าแล้วนะคะ คิดว่าพลังงานน่าจะ move you forward ไปข้างหน้านะด้วยพลังงานของดาวอาทิตย์นะคะที่โคจรเข้ามาส่งผลทำให้เกิดความโชคดีในเรื่องของการงาน แต่นะคะการที่ดาวอาทิตย์โคจรเข้ามานะคะในเรือนเกิดอาจจะทำให้ดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนเกิดเขาเรียกว่า combustion เพราะฉะนั้นหลายคนจะต้องมีความระมัดระวังให้มากที่สุดนะคะโดยเฉพาะดาวอังคารเดินถอยหลังนะคะจนถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์นะคะในเรือนอริหมายถึงในเรื่องของสุขภาพนะคะในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของลูกน้องบริวารนะคะระวังการมีปัญหามีปากเสียงนะคะระวังอุบัติเหตุเจ็บตัวไม่สบายหรือหลายท่านอาจจะไปเกี่ยวข้องกับปัญหาหนี้สินนะคะแต่ว่าข่าวดีก็คือว่าวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้นะคะจะมีนิวมูนในราศีมีนนะคะซึ่งราศีมีนคือเรือนการเงินของคุณจะส่งผลที่ดีมากทำให้เกิดโชคลาภความสำเร็จจากการเดินหน้าของดาวพฤหัสด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้เอาล่ะ ถ้าสมมติว่าเราเจอปัญหาอุปสรรคใดๆอยู่นะคะขอให้อดทนรอนิดนึงทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะไปข้างหน้าในทิศทางที่ดีแล้วนะคะจะเห็นว่ามีไพ่9คทาเข้ามาหมายถึงภาระในเรื่องของการงานที่หลายคนอาจจะต้องแบกรับนะในเรื่องของการงานในอดีตที่ผ่านมานะคะท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 11นะกุมภาพันธ์ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะคะในช่วงเดือนเกิดนี้ยิ่งจะต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าดาวยูเรนัสทำมุม square ถึงด้วยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดฝัน นะคะการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะมาได้หลายรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ก็จะเน้นไปในความสัมพันธ์กับผู้ชายซะเป็นส่วนใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้านายนะคะคุณพ่อหรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็สามีนะคะหรือหลายคนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเกิดขึ้นในเดือนนี้อาจจะไม่ได้เป็นการ major change ใหญ่ๆนะคะอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบย้ายออฟฟิศเปลี่ยนออฟฟิศปรับตำแหน่งเจ้านายออกนะคะหรือว่ามีการเปลี่ยนโครงสร้างของบริษัทสิ่งต่างเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะคะดาวอาทิตย์จะ โคจรออกแล้วนะคะในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะคะก็จะโคจรเข้าสู่เรือนการเงินนะซึ่งดาวอาทิตย์จริงๆแล้วก็เป็นดาวที่มีความสำคัญก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณด้วยนะคะจึงย่อมส่งผลที่ดีมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าในเรื่องของความรักนะคะจะเป็นอย่างไรแต่ว่าการงานเดือนนี้น่าจะโดดเด่นแต่ควรจะต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะการเงินรอหลังวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะคะจะมีโอกาสในเรื่องของการเงินที่ดีขึ้นนะคะแล้วคิดว่าน่าจะไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะสำหรับการที่ดาวพฤหัสส่งผลถึงคุณนะคะในเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จ ความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะจะเห็นว่ามีไพ่2ถ้วยนะคะในเดือนนี้นะอันนี้เป็นไพ่แห่งการพบคนรักที่ถูกใจหรือการเจอเนื้อคู่โซเมต นะคะฟูลมูนที่เกิดขึ้นในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ก่อนวันวาเลนไทน์2วันเท่านั้นเองนะคะจะเป็นปรากฏการณ์ฟูลมูนที่จะส่งผลที่ดีมากให้กับชาวลัคนาและราศีกุมนะคะโดยเฉพาะในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะแต่ว่ามีดาวยูเรนัสเข้ามาร่วมด้วยนะคะในการเกิดปรากฏการณ์นี้เพราะฉะนั้นยูเรนัสจะทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะคุณอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในเรื่องของ คนมาบอกรักคุณนะคะหรือว่าอาจจะได้พบกับคนที่คุณไม่ได้ตั้งใจนะหรือความสัมพันธ์ที่แอบชอบกันมานานมันเบ่งบานแล้วเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันโดยไม่ทันตั้งตัวนะคะการพบรักแบบเขาเรียกว่ามีเซอร์ไพรส์เข้ามาได้เสมอนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงของวันวาเลนไทน์นี้นะคนที่มีคู่อยู่ก็ควรจะต้องระมัดระวังในหลายๆเรื่องนะคะเพราะว่าการที่ยูเรนัสเข้ามามันอาจจะทำให้เกิด เหตุการณ์ที่คุณไม่ได้คาดฝันเกิดขึ้น ก็ขอให้มันเป็นเหตุการณ์ที่เป็น positive นะคะ อย่าให้มันเป็นเช่นมีการมีปากเสียง มีปัญหากันนะคะ หรือเกิดความไม่เข้าใจใน relationship นะคะ มีไพ่ obsession นะคะ มีไพ่ breaking the chain แล้วก็มีไพ่ unrequited love นะคะ เพราะฉะนั้น breaking the chain ก็มีความหมายถึงการที่เราจะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ ไม่แปลกถ้าดาวยูเรนัสเข้ามาทำมุม 90 องศาถึงนะคะหลายคนอาจจะตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์นะคะ ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ยังต้องการอิสระอยู่ เหมือนคนคนนั้นยังไม่ยอมบอกว่าเราเป็นอะไรกันในลักษณะแบบนี้ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่เรียกว่า unrequited love หมายถึงมีความไม่เหมาะสมในหลาย ๆ ประการนะคะ เหมือนยิ่งยื้อก็ยิ่งเหนื่อย ไปต่อก็ไปไม่ได้ จะจบก็จบไม่ได้ ความรักในลักษณะแบบนี้นะคะ หลาย ๆ คนอาจจะตัดสินใจที่จะพิจารณาความสัมพันธ์เหล่านี้ใหม่นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะคะ คนโสดมีโอกาสสูงมากนะคะ ที่จะมีคนมาบอกรักคุณ มอบรักให้กับคุณ เป็นเดือนที่คุณจะสามารถสมหวังในความสัมพันธ์ได้นะคะ โดดเด่นมากเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ มีไพ่แห่งการมั่นหมาย มีไพ่แห่งการแต่งงานนะคะ มีไพ่อัศวินถือถ้วย มีคนจะมาบอกรักคุณ ความรักที่รอคอยมายาวนานนะคะ จะได้สมหวังในเดือนนี้ค่ะ ชาวราศีกุมทั้งลัคนาและราศีในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ การงานน่าจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่โดดเด่นมากนะคะ เนื่องจากดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่เรือนเกิดจนถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะคะ แต่ว่าทุกท่านควรจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว หลายคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นโยกย้ายที่ทำงาน โยกย้ายตำแหน่ง โยกย้ายออฟฟิศ หรือมีการเปลี่ยนแปลงจากอิทธิพลภายนอกนะคะ เช่นบริษัทนะเจ้านายนะคะ แต่ว่าก็เป็นเดือนที่จะส่งผลที่ดีมาก เนื่องจากดาวพฤหัสโคจรเดินหน้าแล้วนะคะ หลังวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะส่งผลทำให้เกิดความสำเร็จและโชคลาภในทุกๆเรื่อง รวมไปถึงในเรื่องของการเงินนะคะ ซึ่งหลังวันที่ 27 กุมภาพันธ์จะมีนิวมูนในเรือนการเงิน เป็นพระจันทร์รอบใหม่ ส่งผลให้เกิดความสำเร็จและโอกาสในเรื่องของการเงินแบบไม่คาดฝันนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เดือนนี้ฟูลมูนในเรือนคู่ครอง คนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะ น่าจะเป็นคนที่นำมาซึ่งความสำเร็จและโอกาสทางการเงินให้กับเราได้ด้วย หรือคนรักเก่ามีโอกาสย้อนกลับเข้ามาใหม่นะคะ หลายคนอาจจะได้พบรักในสถานที่ที่ไม่ได้คาดคิดกับคนที่ไม่ได้คาดคิดนะคะ อาจจะเป็นความรักที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว แต่คนที่มีคู่ควรจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของการสื่อสารนะคะ เพราะว่าฟูลมูนก็หมายถึงจุดจบของบางสิ่งบางอย่างด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่โชคดีมากในเรื่องของการงานการเงินและความสัมพันธ์นะคะ ขอให้ท่านทุกคนโชคดีนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เดือนแห่งความรัก แล้วก็ขอให้ Happy Birthday สำหรับชาวราศีกุมด้วยค่ะ